สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางทุกท่านนะครับมาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวสันติภาพนอย HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดู ลาวสันติภาพนะครับ ผลออกเวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ คือหกโมงเช้านะครับ ส่วนเลขเด่น ให้เจ็ดกับเก้าเนาะวันนี้ผลออก แปดเก้าสามหนึ่งสี่ แปดเก้าสาม หนึ่งสี่ กับเน้นให้เจ็ดระวังหนึ่ง ผมก็ไม่ได้พูดเนาะไอ้ได้เขียนให้เนาะนะครับ เจ็ดระวังหนึ่งแต่จับไปเจ็ดสี่เนาะก็ถือว่าแนวทางของผมตัวที่ผมเน้นก็หลุดไปนะครับมาตัวแทนเขาคือเลขหนึ่ง ครับ แต่มันก็เข้า เลขสี่ ยับเข้าตัวเน้นด้วยเนาะแต่ว่า ผิดแต่ว่าเลขเด่นของผมมันไปเป็นตัวรองเข้านะครับ แต่ที่จะเป็นเจ็ดสี่เนาะเป็นหนึ่งสี่ ก็ถือว่าหลุดไปเนาะนะครับสำหรับแนวทางสันติภาพ ต่อที่ลาว HD ขอไปกับฮานอย HD ผลออก สองสี่สี่สองหก สองสี่สี่ สองหก ครับ ก็มาทั้งสองตัวเลยนะครับใครนำสองไปวิ่งไปลูดก็เข้า ใครนำสี่ไปวิ่งไปลูดก็เข้านะครับแต่ว่าผมเจาะไม่เข้าเนาะนะครับเพราะว่ามันออกเลขเบิ้ลคือสี่สี่ ส่วนเลขสองในชุดวินไม่มีเลขหกนะครับมีแต่เลขเก้านะครับ ก็ต่อที่ลาวสตาร์เนาะลาวสตาร์ผลออก ลาวสตาร์ผลออกสองสี่หกศูนย์เจ็ดนะครับ สองสี่หก ศูนย์เจ็ดวันนี้ก็จับไม่ผิดตัวเนาะนะครับ อ๋อไม่ใช่เนาะก็จับถูกแล้วนะครับเนาะ ใครนำหกไปวิ่งไปลูดก็เข้านะครับชุดที่เข้า มันแยกกันมานะแต่ว่าตัวที่เข้าจริงๆก็คือหกสี่สี่หกนะครับแต่หกสองมันแยกกันมาเนาะ ใครวินสามตัวเข้านะครับหก สองสี่หก มีหกมีสี่มีสอง ใครวินสามตัว นะครับ ก็ถือว่าแนวทางวิ่งโลดนะครับเข้าสองแนวทางเนาะตามจริงสันติภาพมันก็เข้านะครับแต่ว่ามันไปเข้าตัวรองนะครับ ครับก็มาตามกันต่อสำหรับแนวทางในวันที่ สิบสาม นะครับ แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่ นำมาลงให้นะครับ ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกแนวทางนะครับ เป็นการคิดการวิเคราะห์ ตัวเลขที่ลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เรามาดูวันที่ สิบสาม เดือนสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับเรามาดูลาวสันติภาพ ลาวสันติภาพ นะครับ ผลออกเวลา หกนาฬิกา สี่สิบห้านาทีคือผลออกนะครับ ก็คือหกโมงเช้าสี่สิบห้านาที นะครับ ส่วนฮานอย HD นะครับฮานอย HD ก็ ผลออก ก็น่าจะเป็นห้าโมงเนาะห้าสิบเอ็ดนาฬิกา นะครับสามสิบนาทีนะครับสำหรับฮานอยผลออก ส่วนลาวสตาร์ ก็ สิบสามนาฬิกาเอ้ยขอไว้ครับ สิบห้านาฬิกานะครับสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเนาะลาวสตาร์ผลออก แต่ตอนนี้มัน ไม่ไม่ใช่สามสิบแล้วตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสี่สิบห้าหรือห้าสิบเนาะ นะครับแต่ว่าใครได้ดูผลการออก แต่ก่อนตรงเป๊ะนะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเดี๋ยวนี้ เลื่อนไปเป็นสี่สิบห้านาทีต่อไปเลื่อนมาเป็นห้าสิบแล้วตอนนี้ บางทีก็สี่สิบสอง อยู่ประมาณนี้ กับผลออกของเขา เรามาดูลาวสันติภาพนะครับวันนี้เลขเด่น เลขเด่นวันนี้ผมให้ที่หกกับแปด ใครชอบเลขหกจับที่เลขหกใครชอบเลขแปดจับที่เลขแปดนะครับ หรือใครจะพินสามตัวก็ได้นะครับ แต่ชุดพินผมรวมเลขเด่นด้วยกับตัวประกบด้วยก็เป็นหกตัวนะครับ วันนี้ตัวประกบผมให้ที่เจ็ดศูนย์หนึ่งสอง ตัวประกบนะครับเจ็ดศูนย์ หนึ่งสอง ครับ ก็ในหน้าที่เลขแปดเนาะใครชอบหกจับที่เลขหกนะครับ ก็จะจับให้สี่ชุดก็จะเป็นแปดเจ็ด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แล้วก็แปดสอง วันนี้ขอจับสามตัวให้เนาะ สามตัวผมจับให้ที่หก หนึ่งแปดหรือหกแปดหนึ่งก็ได้นะครับ ตัวที่เน้นให้ คือชุดนี้นะครับ แปดหนึ่ง สามตัวชุดนี้ นี่คือตัวประกบนะครับ เน้นไปที่เลขแปด แต่ถ้าว่าใครจะวินนะครับก็เอาเลขแปดมารวมกับตัวนี้เนาะก็จะเป็นหกตัวเนาะก็จะเป็นหกแปดเจ็ดศูนย์หนึ่งสองนะครับหกแปดเจ็ดศูนย์หนึ่งสองนะครับจะเป็นชุดวินหกตัวนะครับ ครับต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD วันนี้เลขเด่น ผมให้ที่ ห้ากับเจ็ด ห้ากับเจ็ดก็เน้นในที่เลขห้านะครับใครชอบเลขเจ็ดจับที่เลขเจ็ดนะครับ ส่วนตัวประกบ สองหกแปดเก้านะครับตัวประกบ สองหก แปดเก้านะครับก็จับให้แค่เลขห้าเนาะ ก็จะเป็น ห้าสอง ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า ครับ ก็สี่ชุดส่วนสามตัวจับให้ชุดเดียวเหมือนกันนะครับจะเป็น เจ็ดห้าหก หรือเจ็ดหกห้าก็ได้เนาะ คือสามตัว ตัวที่ผมเน้นให้ก็คือห้าหกหกห้านะครับ ใครชอบเลขเจ็ดก็จับที่เลขเจ็ดเนาะจะเป็นเจ็ดสองเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะครับถ้าจับทั้งหมดยึดเลขเด่นเป็นหลักได้แปดชุดนะครับ หรือจะวินเอาเลยก็ได้เนาะนะครับวินสองตัวหรือสามตัว ตัวที่ลาวสตาร์นะครับเลขเด่น วันนี้ผมให้ที่ ห้ากับหก ก็ยังเน้นในที่เลขห้าเหมือนกันนะครับสำหรับลาวสตาร์ ตัวประกบนะครับ เจ็ดเก้าศูนย์สอง ตัวประกบเนาะ เจ็ดเก้าศูนย์สอง เน้นในที่เลขห้านะครับก็จะเป็นห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าศูนย์ แล้วก็ห้าสองนะครับส่วนสามตัว ผมจะไปที่ ผมเน้นให้ผิดตัวเนาะเน้นที่เลขหกนะครับเน้นที่เลขหก ก็เลยจับผิดไปเลยเนาะ อันไหนเป็นเลขห้าแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับ นั่น ตัวที่จับก็คือห้าหกสอง หรือสองหกห้าก็ได้เนาะ กับเลขหกก็ระวังเลขเก้าด้วยนะครับ ตัวที่เน้นให้ก็เป็นห้าสองหกสองนะครับคือจุดนี้เนาะ ใครเอาสามตัวตัดเล่นก็ได้นะครับ ใครชอบเลขหกจับที่เลขหกเนาะนะครับ เน้นที่เลขห้า ในเมื่อจับเลขห้าก็เน้นที่เลขห้าเนาะนะครับใครชอบเลขหกจับที่เลขหกเนาะจะเป็นหกเจ็ดหกเก้าหกศูนย์แล้วก็หกสองนะครับ ครับก็ตามนี้เนาะใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีโชคกันนะครับในวันที่ สิบสาม เดือนสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับโชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ